สวัสดีครับพี่น้องผู้บ่าวช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดนมื้อนี้ได้หมกหมกหมูสับใส่วุ้นเส้นมาสู่พี่น้องครับผมหมกใส่ใบตองครับเห็นปะ ข้าวเหนียวคือเก่ามีถั่วครับผม ถั่วฝักยาวกินกับ แกมลูกโดดไปเลยคันมันบ่เผ็ดนะครับเนาะคันมันเผ็ดเราก็บ่ต้องกิน มาครับมา เมนูง่ายๆมันก็บ่ง่าย เมนูทำกินเอง อยากหยังก็เฮ็ดกินพี่น้องแซ่บคือเก่าครับผม เรียกอะ อุ้ยอุ้ย นะ แต่วุ้นเส้นข่อยคือ ในการบ่ พี่น้อง หอมห่วยๆ แซ่บพี่น้อง ทำยังไง อร่อย มาเลยครับ ถาดเดียวเหมือนเดิม อย่างแซ่บ หอมพี่น้องเอ้ย เรื่องงานครับ เสียงดังเลย เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วก็เจ้าเก็บไอ้ เก็บไม้เก็บหยังครับมันได้เสียงดัง ลูกโดดตก เมนูนี่แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บดีหมกใส่ตองมันก็หอมครับหอมตองแน่นๆนี่พี่น้องแม่นหน่อยๆที่หมกนึงให้หมกใหญ่ๆไปเลยเมนูข้าวหมดติบใส่พริกแห้งพริกแห้งใหญ่น้ำลองเฮ็ดกินได้ครับแซ่บอีหลีบ่แม่นเว้าเล่นนะครับเนี่ยแซ่บแก้มลูกโดด <laughs> มันถ่าเฮาพี่น้องช่วงเป็นไม้ดิเห็นยังก็ก็แก๊กกับเฮาเพียหมูสับมันเหรอแน่นๆพี่น้องเอ้ยหมูไอ้วุ้นเส้นหั่นก็สับก่อนนะครับตัดให้มันเป็นท่อนเส้นยาวไหมแต่ว่าการใส่เป็นเส้นยาวก็ดีครับเพราะว่ามันก็ขาดของมันเองมันเนี่ยคะกันไปน้องเฮายังไงยังเฮาเบิด เพราะว่ามันกินกับมันมีผัก ถ้ามีแต่หมกมันก็จะร่นไป ดูดคุยแล้ว เส้นไม่ได้แข็งได้พี่น้อง ข้าวหมดติบ โอเคพี่น้อง ข้าวหมดอิ่มแล้วครับผม เหมือนเดิมครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อครับที่เข้ามารับชมนะครับกินบ่เบิดแบบใดว่าบ่สุภาพใดว่ากันนะเพียงเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับบ๊ายบายครับ